Bacon Time นะครับ
แล้วเป็นตรงนี้ครับบนหน้าจอ login รับบัตรกันดาวตกด้วย
อืม
เป็น Purify สอง ครับ ทั้งหมูหวานและก็มาร์กี้ครับ การ Purify มีข้อดีในเรื่องของการเคลียร์ตัวเองกับ ซี ซี สำคัญ แต่สิ่งสำคัญ Position ก็ต้องดีด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจะไม่มี skill ที่เอาไว้ตัวรอดนะครับ ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่าง Flicker หรือ Sprint นะครับ
โอเคครับด้านล่าง ตามปกติเลยครับไม่ได้ มีนัยยะอะไรสำคัญครับในช่วงแรกรอดูครับนอกนั้นโอ้เรือขยับมาให้ make sure ครับว่ามาร์กี้จะโดนกดดันครับแล้วก็นกตัวแรกตรงนี้จะพยายามเอาไปให้ได้แต่ลูดจังหวะลูดกลับมาไปเดินไปด้านหน้าก็เป็นบาเลนเซียเลยครับ contest มาหนึ่งจังหวะครับ
เหมือนเลือกที่จะเลี้ยวมาฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวไอริจะฟาร์มมาครับ
ไอที่ฟาร์มจบล่าง
ใช่ครับ วิธีเล่นที่สังเกตก็คือจะจะมาโซนเอาเลือดในฝั่งที่ jungle ตัวเองจะฟาร์มออกมานะครับนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วย ตี creep ให้กับ jungle ด้วยนะครับ เหมือนจะไม่ contest นะครับ
โอ้ชัดเจนนะบาเลนเซียครับ พลังตัวเองก่อนเลเวลสี่ เล่นยากมากเลยครับอิสราเอลขอต่อสักหน่อยครับไหนก็มีมารุสแล้วปางกลางเกาะไปแล้วแต่ตัวเองก็โดนโป๊กคืนเจ็บเหมือนกัน
ใช่ครับ น่าจะแต่เจ็บไปนิดนึงครับ น่าจะรอให้เลเวลสี่ให้ครบก่อนอยู่แล้วครับ ด้วยวิธีการเล่นด้วยฮีโร่ของตัวเองนะครับ
อืม
ทั้งเชเนียลคาเฟนี่ แล้วก็ร็อกซี่ไอริ
ถ้าพูด ถ้าพูดกันตามตรงก็คือสี่จากห้าตัวเนี่ยน่าจะต้องอยากได้เลเวลสี่ฟูลเลตเองก็ยังเป็น skill สำคัญด้วยนะครับ
ใช่ครับ เลยไม่เร่งไม่รีบเลยเลย
เข่าพุ่มมาด้านขวาไอ้มันพีแตะตัวไปหนึ่งทีสไลด์หนีออกมาก่อน แต่ว่าเรียกเลือดมาครับแต่เกสเซอร์เจตรงนี้ยังมี Thunderclap ครับ
แล้วเทียบ skill กันนะครับ ตัวของซูเรนเองจริงๆมันเลเวลสองก็มี skill เพิ่มแล้ว
ใช่ครับยังมีสาม skill กับเต่าเอ็กยังพยายามจะเอา face face check ครับแต่แหมเดินถอยออกมาก่อนครับ แต่สามหมูหวานแล้วสไลด์หน้าออกมาครับผู้ชูยิงก่อนหนึ่งทีแต่มันพีเจ็บอยู่เหมือนกันครับรอจังหวะจะโคนด้านขวาเดินบีบเข้ามาแต่ทำอะไรมากไม่ได้ครับ
บีบมา ก็แลกกันไปครับ เป็นเกสเซอร์กับมาร์กี้ที่เก็บอาร์เบโซดากอนไปด้วยนะครับ
ครับ
ทางด้านของ Valencia CF Esports พอเห็นว่า Bacon Time เลือกจะไปเอา buff ฝั่งมังกรก็ย้ายตัวเองมา Dark Slayer เลยครับ
โขนมาหนึ่งทีเรกิช็อตมามาริอุสไปไม่โดนเลยครับ สตาร์ทมาหนึ่งทีนอนนันตรงนี้เปิด ulti มาแต่นี้เป็นแพ็กสวนขึ้นไปเหมือนกันทางด้านเมสด้านของเต่าเอ็กซ์พยายามจะยิงเช็คไปไม่เจอใครครับแอมมอนพีเต็งต้องกลับไป regen กันก่อนครับ
ยังอยู่ในช่วงของการ ค่อยๆเล่นนะครับ สองนาทีสี่สิบห้าวิไปแล้ว
เป็นช้ากว่าแน่นอนครับสำหรับบาเลนเซียในเกมนี้ครับ
เนี่ยครับยืนรอเคลียร์ที่หลัง
ด้านบนมีสามคนครับมี bonus damage กับ creep ด้วยนะครับสำหรับทาง Bacon Time ครับ
ยังไม่ได้เติมเหมือนกันครับไปเปอร์
เติมยากสักหน่อยเลยครับเกมนี้ ค่อยๆเล่นกันไป
น่าจะ happy ในการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เวลาไอริกับเซเนลคาเฟนี่ไปด้วยนะครับเรื่อยๆเลยครับ
เราดูว่า Bacon Time เอง จะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนครับจูยืนรอดูครับว่าเขาจะอ้อมมาตรง red buff หรือเปล่าครับเคลียร์ก่อนด้วยมารุสครับแต่ว่ามิจูเองก็ตามมาเก็บงานที่หลังครับ แน่นอนครับไม่ contest อยู่แล้วครับ สำหรับสเปริตเซนเนลครับแล้วก็ไปแม่ไปแอบกองรอรอดูอยู่ด้านล่างด้วยครับ
ใช่ครับมาร์กี้ต้องระวังเหมือนมาร์กี้ก็ตังหงิดตังหงิดอยู่นะครับเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าแล้วนี่ครับบางทีโผล่มาแล้วครับ
อืม ออกตัดเลยครับ โอ้ตัด creep ไวตรงกลางก็ขยับไวด้วยครับ
รับเงินครับ
เห็นหน้ามาร์กี้ตรงนี้ริโนคาริยังมีอยู่นะครับไล่ตรงกลางแล้วไถมาเคลียร์ wave ไปก่อนครับ
อืม ก็มาขโมยป่าไปได้นิดหน่อย
ไปแล้วกดไอริสเบนเดอร์ตรงมาตรงนี้กดแข่งแต่ว่าเพื่อนไม่รับฮิวครับแล้วไปจูตรงนี้ไม่แพ็กไปตรงนี้จะถอยกันมาแล้วกลับเป็น first blood แรกครับจาก Bacon Time ที่เก็บไปได้ครับ
ยัดไปเลยครับ
เหมือนจะไปเล่นกลางน้ำตรงนี้แล้วเปิดมูนฟอร์มาแต่เราบอกไม้เจ็บครับ
โอ้ โดดยัดเข้าไปเลย
โอ้จังหวะใจไม่ด้านพอครับแหมปิจู
ยืนอยู่ก็ไม่ไหว <laughs> damage
อืม
ขนาดนั้นนะฮะก็ต้อง รับแสงไม่ได้ก็ต้องออกไปครับ
โอ้
เป็น first blood เลยครับ สี่นาทีของเกมฮะ
เดียวเองเมื่อกี้นี้แองเกลสเบนเดอร์ลงมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันเลยครับ
เร็วแล้วนะครับ กดเร็วมากๆแล้วครับใช่ครับ
กดแข่งด้วยนะนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้รับฮิวไป
ไปโซนตรงเรสแล้วครับ
มาก่อนครับยังไม่ห้านาทีตรงนี้
ข้างล่างไปตัดอีกนะครับ
พยายาม พยายามทำข้างล่างไวนะครับสำหรับทางมาเลเซียแล้วนอนนันโดนโป๊กไปตอนนี้เอาคืนเหมือนกันที่แพ็กสวนคืนมาเปิดพัดลมไล่ไปเย็นไหมจ้านอนนัน
โอ้โหโอ้โห โอ้ ดับร้อนครับดับร้อน โอ้
โอ้ยเข้ามาเคลียร์ก็ต้องเรียกเลือดมาด้วยเหมือนกันค่าผ่านทางเอาไปจูโดนไปเหมือนกันครับ
ย โปกไปแต่ละทีนี่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยครับ
เงินน้ำอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าๆครับตรงนี้ Bacon Time ครับ ไปเปิดแอมสตากอนก่อนครับด้านบนเหมือนจะเห็นทางด้านของไฮเตะแต่ว่าจะไปจับได้หรือเปล่าครับได้แอมสตากอนไปแล้วแล้วไล่ตามมาฟูสเลซาตรงนี้แล้วปิดป้อมมาหมู่หวานอยู่คนเดียวแบบนี้ครับโดนปิดเต็มๆจากสามคนจาก Valencia CF Esports เลยครับ
โหยกขยกกันมาเยอะมากครับในขณะที่เกสเซอร์ก็อยู่ด้านล่างครับ
แล้วห้านาทีพอดีตรงนี้คลิปเข้า trade tower กันครับเพราะว่าตัวของ ทางไปเปอร์เองก็เคลียร์ตรงกลางอยู่ด้วยครับ trade tower กันไปแหละครับเราจะไปต่อที่ Dark Slayer หรือเปล่าครับเลือดดูจะบาเลเซียอาจจะดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับกลับไป control ที่สปริตเซเนลมากกว่าครับ
trade กันไปได้ครับตรงนี้อย่างหนึ่งต่อหนึ่งครับ การเงินยังเป็น Bacon Time นำนิดหน่อยครับ
ประมาณหนึ่งพันนะ มีรถหนึ่งคันครับทำ damage กับ tower แล้วนอนนันอยู่คนเดียวด้วยตรงนี้โดนตี
แต่พยายามจะเคลียร์ครับ
มูนฟอร์ไล่ก่อนครับ
พยายามจะเหนียวเหนียวไว้ก่อนครับ เกมนี้มาร์กี้พยายามที่จะทำ wave ก่อน wave ก่อนให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้ไปเปอร์ไม่มีเวลาไปทำอะไรมากกว่านั้นครับ
อืม ใช่ครับ
แต่ก็มีหลายจังหวะครับที่ไปเปอร์ได้ proxy creep เหมือนกันครับ
ใช่ครับ สำเร็จก่อน เดินสูงมาเห็นว่า skill ไปแล้วครับ ไวเปอร์เดินฉากมาแล้วฟิกจะจับแต่ว่า เหมือนจะโดนล้างไปก่อนนะครับจังหวะที่เต่าเอ็กกดล้างพอดีด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้ ไวเปอร์กดดึงไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นจังหวะพอดีกันกับการใช้ cleansing นะครับถือว่ามือไวมากๆครับตัวของเต่าเอ็ก
ต่อเอ็กนี่ทำช็อตแบบนี้บ่อยนะครับ
เข้ามาที่บริเวณทางด้านของบูบับตรงนี้มอนพีโดน damage เข้าไปก่อนครับยังรักษาบูบับตัวเองไม่ได้ครับแล้วสวนคืนมาจากทางด้านของนอนันยังไปรักษาพื้นที่ของตัวเองเอาไว้ครับสลับเลนมาจากทางฝั่งของ Bacon Time ครับแล้วอิสดิวไล่มาตรงกลางพยายามจะมามัดปันมือไปที่ tower ตรงกลางแล้วมาริอุสมาก่อนตรงนี้กดล้างไปหนึ่งทีทันเดอร์เบิร์ดใส่มาครับ ปิดไม่ลงแต่ทำ damage ได้เยอะมากตรงด้านล่างทางนอนันโดน กดดันอยู่จากตาเอ็กซ์แล้วก็ทางหมูหวานครับ เอาเคลียร์เช็คในพุ่มไปแล้วคลิปเข้ามาตรงนี้เจอหน้าวันพีครับหมูหวานต้องถอยมาเล่นในพื้นที่ของตัวเองก่อนครับ
โอ้ยโป๊กไปคีน
เก็บอยู่เหมือนกันครับ
พยายามจะคุมกลางครับ
เคลียร์ เคลียร์ไวครับเมื่อกี้ไปไล่ตัวของไพเปอร์แล้วแล้วเข้ามารับ damage อยู่ด้านหน้าทันเดอร์เบิร์ดมาตรงนี้แล้วปิดโดนเต็มๆครับไอ้จูเซนเดอร์ไม่ทันเลยครับ
โอ้โห หายไปเลยครับ
โอ้ไม่ได้มีกดแข็งหรืออะไรด้วยนะครับเลือกที่จะไม่ใช้ครับกะว่าเชื่อใจเซนดิวแล้วตรงนี้ไปจูโดนไล่มาเต็มๆเซนดิวอยู่ด้านหน้าโดนตีจากทางฝั่งของหมูหวานเต็มๆครับ แล้วเสีย tower ที่สองด้านล่างแน่นอนครับสำหรับบาเลนเซีย หนอนันมาจะรูดตรงนี้รอจังหวะ knock up ขึ้นไปแต่ว่าเขาได้เกาะคืนมาและโดนสวนคืนไปเต็มๆทางด้านหนอนันต้องกดแข็งขึ้นเหมือนกันครับ
มีเพลิไฟครับ
โอ้
ไม่โดนยกลอยครับ เลยหลบได้ครับหมูหวาน
ได้ tower ตรงกลางแถมไปด้วยเลยครับ Bacon Time
โอ้โห
เราไปคุม object ต่อเลยครับกับทางด้านของ Holy Dragon ครับ
คุม map ได้แล้วครับพอเกมเมอร์บอกนำก็ใช้ประโยชน์จากตัวละครที่มันสามารถกดดันเลนได้ดีๆ อย่างตัวฮายาเตะนะครับ และก็การ poke skill ของคิมเซนเซครับดูฮะคุม wave เร็วด้วยนะครับโอ้แต่เต่าเอ็กเจอหน้าแล้วครับเยอะมาก
ใช่ครับ แต่ไม่มีอะไรจับนะนะครับถ้าพูดตามตรงแล้วนะครับมารุสเองไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับมีแค่ตัวของนอนันซึ่งถ้า cleansing ได้ก็ช็อตนี้ก็ยังไงก็ถอยได้อยู่แล้วครับ
มีทั้ง cleansing แล้วแหมอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้เอามาเป็น Purify สองคนด้วยกันนะครับ
อืม
ทั้งมาร์กี้แล้วก็หมูหวานด้วยครับ
โอ้จูเลือกจะบิวชิ้นที่สองเป็นบอสอเทอร์เลยครับ
พยายามที่จะเล่นของที่จะยื้อชีวิตครับ ตัวของบาเลนเซียเองก็พยายามจะ ยื้อให้เกมมันยาวไปให้ได้ครับเพราะตัวละครพวกเขา late game ค่อนข้างทรงพลังครับ แต่นี่ครับยัดไปก่อน
โอ้ โหแรงจัดครับเอา Thunderbird มาด้วยครับ
เอามาเล่นให้เจ็บครับ เพื่อที่จะคุม map ให้ได้ครับ
ทำ wave บนไว้แล้วนะครับสำหรับตัวของไบเปอร์
แต่ขึ้นบ้านไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ Bacon Time
ครับผม เราดูจังหวะโถมแล้วการใช้ object ขึ้นบ้านเลยครับ อย่าง Infinite Slayer หรือว่าตัวของ God Slayer ครับ
ใช่ครับ
ไปมารุมมาตุ้มครับไปรอยืนดูอยู่ตรงบริเวณฝั่งบนครับ
แต่ถ้า
ไล่สลิดิวมา
โอ้ย
Deep Impact ไปแต่จังหวะมาลุสพอดีครับ แล้วก็ชูริเคน
แล้วก็อย่างที่บอมบอกครับ ถ้าเกิดว่าจะมองไปถึง God Slayer นี่ก็ต้องบอกว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันแปลว่า สิบห้า นาทีไปแล้วครับ จะเป็น scaling ที่ไอริกับคาฟานี่พร้อมที่จะมามากขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยครับ เปิดที่ Infinite ไปก่อนครับ ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยหน่อยครับ เกสบอกเจ็บเหมือนกันนะฮะ
รอดูว่าจะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนครับกับการเก็บ Infinite Slayer ตัวนี้ครับ Bacon Time
นี่ครับ เก็บสองคนนี่เกนเซิร์ตโดนไปครึ่งหลอดนะฮะ แทงเองนี่เจ็บอยู่เหมือนกันครับ
ก็มี buff regen นะ ไม่น่าเป็นปัญหานะครับตรงนี้ Deep Impact แหมทักทาย say hi ไปหนึ่งทีครับ เดินคล่องปลอเลยครับสำหรับตัวของเต๋าเอ็กซ์ในเกมนี้ ยากสักหน่อย creep wave ใหม่มาแล้ว ต้องสาดฟูสเลตเคลียร์ก่อนเลยครับ จะเอาชัวร์ว่าได้เคลียร์ก่อนครับ อย่ามาท้ากันครับเปิด Infinite Slayer ตรงกลางครับ มาบ้านมือตอนนี้มีปิดป้อมรออยู่ด้วยนะครับสำหรับทางเต่าเอ็กซ์ครับ จะไปใช้แล้ว Deep Impact ถ่ายด้านหน้าโซนมาตรงนี้ครับเปิดมูนฟอร์ไล่ไปก่อนทางด้านขวามันพีมาแต่ว่ามีทางของเกสอยู่ด้านหน้าแล้วทันเดอร์เบิร์ดไปตรงนี้มีคนมารับเอาไว้ให้ก่อน
เรียกว่านอนขวางตั้งกำแพงอะไร <laughs> เมื่อกี้นี้ เพื่อจะ save นอนนานเงี้ยครับ
ที่บนเข้าครับได้ tower ด้านบนแล้วเลยครับสำหรับทางด้านของ Bacon Time ตรงกลางอินฟิเซอร์ก็ยังค่อนข้างที่จะสุขสบายดีครับเลือดหายไปไม่เยอะมากครับ ยังได้ตีได้ไม่เต็มสักเท่าไหร่ครับจะต้องรอ fight เลยหรือเปล่าสิบนาทีตรงนี้สำหรับทางฝั่งของ Bacon Time แล้วก็ตัวของบาเลนเซีย พยายามจะหาทำจะหาเคลียร์ตรงกลางแต่ว่าตัวที่เคลียร์ปลอดภัยมีแค่ทางด้านของนอนันเท่านั้นเองนะครับเราเลือกที่จะไป poke ใส่ตัวของคู่ต่อสู้ด้วยครับสาฟูสเลตมาตรงนี้ครับเกี่ยวไปตรงกลางแล้วก็อินฟิเซอร์ออกไปก่อนครับจังหวะออกกลางมาเพราะว่า creep สองข้างยังไม่เข้าครับ
โอ้แล้วคิมเซก็โฟกัสในการ poke skill ใส่นอนันอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ไม่ให้ได้เข้ามา wave clear ง่ายๆครับ
target ให้จับมีน้อยมากครับสำหรับไปเปอร์ในเกมนี้ครับจะ flick ไปจับจะเล่นจังหวะเซอร์ไพรส์ใส่เกสเซอร์แต่เกสเซอร์ก็รู้ดีครับโดนหนีมาได้ก่อนด้วยอาวิซึนครับและด้านบนครับ creep ไหลถึงมาต้อง รวมพลคนไปเคลียร์ก่อนครับ
แบ่งคนต้องดีกลางก็มาอีกแล้วครับโอ้งานเยอะจริงๆฟิกเกอร์ขึ้นมา
แล้ว flick ใส่เข้าไปแล้ว stun สองตัวเต็มๆตรงนี้หนีออกมาได้ก่อนดีแพ็กใส่ด้านหน้าบอลโรยคาริมาแล้วกดตัวแข็งใส่ไปครับมีอิสราเอลครับเอ็กซ์เพนเดอร์ลงมาเดี๋ยวจะเล่นอยู่ตรงกลางแล้วทางฝั่งไปเปอร์โดน damage ไปเจ็บมากแต่ยังไม่ตายด้านหน้าอิสราเอลรับ damage ไว้ก่อนครับยังรับ damage ไว้ได้ครับสำหรับทีมงานของบาเลนเซียแต่ creep กำลังจะเข้ามาครับด้านบนและด้านล่าง อิสราเอลเลือดครึ่งหลอดเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวของเอลิไซเคิลด้วยครับผู้เสด็จซามาหนึ่งทีเคลียร์ wave ด้านล่างแบบการันตีไปก่อนด้านบนส่งทางฝั่งอามอนพีเข้าไปกันแล้ว creep ตรงกลางกำลังจะมาเข้ามาใหม่ครับตรงนี้ pin down ที่หน้าบ้านของทางฝั่งบาเลนเซียแล้วครับ Bacon Time
โอ้กลางบนมาตลอดครับ
มาอยู่เรื่อยๆตรงนี้เคลียร์ก่อนหนึ่งทีครับทันเดอร์เบิร์ดไปโดนนอนนั้นเต็มๆกลับไป regen กันใหม่
ก็ยังเหนียวในการแบ่งคนสลับ regen ออกมากันนะครับทางด้านของ Valencia CF Esports ฮะ ถอยไปแล้วครับทางด้านเกสเซอร์กลับไปไล่ buff ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ Holy Dragon ครับ
เริ่มถึงสถานการณ์ครับ เปิดที่ Holy Dragon ครับ ทางแต่ว่าพี่ต้องเสียสละไปด้วยความเป็น mage สองนะครับ ยังไงก็ต้องออกเป็น เมเจอร์ออฟทรอยมาก่อนหนึ่งชิ้นครับ แล้วตอนนี้กำลังจะตาม ไล่ item ไปออกตัวของ Omni Arm ครับ
นัยยะหนึ่งในการเล่นสอง mage นี่ผมว่าก็กดดัน slot item ของไอริได้ด้วยหนึ่งสล็อตจริงๆนะครับในการ burst damage ของไอรินะครับ สกอร์สองหนึ่งเท่านั้นครับ
เสิร์ฟครับโบเปรียใส่ไปก่อน
พายุลูกเก่าผ่านไปช่วงประมาณสองนาทีก่อนหน้านี้นี่ตรึงเอาไว้ พายุลูกใหม่จะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูฮะ เดี๋ยวคนทำน่าจะรอครับ ขึ้นมาแล้วครับทางด้านของ Infinite Slayer
ทำ damage ได้มากขึ้นด้วยครับรอบนี้นะครับเพราะเป็น buff ของ Holy Dragon แล้วนะครับ Slayer ครับตัวที่ Bacon Time จะได้ไปอย่างแน่นอนครับ แล้วจะรอใช้จังหวะนี้เล่นดูครับ แต่ว่า มาเกงก็ยังนิ่งพอตัวมีเพริฟายด้วยครับไปเปอร์เปิดจังหวะเซอร์ไพรส์ไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่ใช่ในการจับตัวของเกสเซอร์หรือคิมเซนเซครับ
โอ้โหตรงนี้มาแบบมีระเบียบครับ มาร์กี้เองเป็น offlane ที่ sense ดีด้วยนะครับ
กำลังจะเข้าใกล้ครับเกสเซอร์เดินมารอจังหวะปล่อย Infinite Slayer ครับ
โอ
การันตีจะเอา
้
tower ตรงกลางแล้วแหละครับ ในขณะเดียวกันไปเปอร์ยัง ดอมดอมมองมองเรียกว่าเคลียร์ creep อยู่ด้านล่างตรงกลางว่าอย่างไรครับตรงนี้ตีเข้าไป สองสาม ทีทางด้านเกสเซอร์หาตำแหน่งเล่นไม่ได้ดีแผงเข้าไปค่อนข้างที่จะลึกครับใส่สลิวกดดันมาตรงนี้ครับไปด้วยคาริมาจากทางฝั่งออมันผิดแล้ว knock up ขึ้นมาจากการ flicker ก่อนอันนี้ของทางนอนันยังปิดใครไม่ได้ดูด้วยคาริมาไล่ตามตกทางด้านของคิมเซนเซยังถอยมาตั้งหลักได้อยู่ครับตัวของหมูหวานเองก็ ยัง Shadow Step ออกมาได้ครับ แล้วมาร์กี้ไหลเข้ามาหนึ่งจังหวะเขาเขาเดินไปแล้วครับตอนนี้
เอา
knock up ขึ้นมาแล้วพยายามจะสวนขึ้นไปทางด้านอมพีที่ไม่มีริโนคาริแล้วครับยิงทันเดอร์เบิร์ดไปโดนด้วยครับแต่ด้านล่างทางหมู่หวานโดนพี่ยิงเหมือนกันไปเปิดรับ damage อยู่ด้านหน้าตรงนี้ดีแพ็กเข้ามาโดนตีอยู่แบบนี้ไอ้กริสเบนเดอร์มาช่วยทางไปเปิดไว้ก่อนแล้วทางหมู่หวานต้องถอยมามารุสไปไม่โดนใครเหมือนกันแล้วไปเปิดโดนมาเต็มๆแน่นอนครับไปสกอร์แรก knock up มาสวนคืนใส่จากฝั่งของนอนนันแต่ว่า damage มีหรือเปล่าครับทันเดอร์เบิร์ดใส่ตรงนี้แล้วเอามันพีครับติดอยู่ด้านหลังจับคนช้าหนึ่งนายใส่อีกหนึ่งสกอร์พร้อมกับ creep ตรงกลางที่กำลังไหลเข้ามาจาก Bacon Time ครับ
โอ้ทั้งโชริเคนทอสและทั้งการ Shining Light Burning Light คิมเซตอนกองลงมาที่แรงมากครับ
เราจะวิ่งไปปิดเกมตรงนี้มีปิดป้อมหรือเปล่าทางด้านอิสราเอลไม่มีครับแต่เอาชัวร์เอาสองทางก่อนแล้วกันครับ เข้ามาตรงนี้มาร์กี้โซนไว้ด้านหน้าดีแพ็กตามมาที่ด้านหลังครับแล้วใส่เข้าไปที่นอนนันละลายหายไปเลยคลิปที่ไหลเข้ามาหนึ่งกองแบบนี้ทางฝั่ง Bacon Time ครับพยายามจะรอเล่นอยู่ทางฝั่งพิชูครับยื้อชุดหยุดกระชากแต่ท่าทางจะไม่ไหวจริงๆครับหัวเดียวกระเทียมรีบเกินไปและเป็นทางฝั่งของ Bacon Time ครับขึ้นนำมาเป็นสองต่อหนึ่งเกมฮะ